วันนี้เนี่ยผมเอาเรื่องของความมหัศจรรย์ของสัดส่วนนะครับ เพื่อลองคิดตามเนาะ เดี๋ยวผมผมให้โจทย์ไว้นะ โจทย์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าถัดไปก็จะมีคำตอบแหละ คือลองลองลองคิดตามดูนะครับว่า เอ่อถ้าเกิดคนต้นทุน ศูนย์จุดสี่ นะครับ เข้าที่ ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์นะครับ และต้นทุนอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็รันไปขายที่ แปด ดอลลาร์ นะครับ ต้นทุนห่างกันเพียงแค่ ศูนย์จุดหก เท่านั้นนะ แต่ว่าสองคนเนี้ย ได้ผลกำไรห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันกี่เท่านะครับ ลอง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 คำนวณดูนะฮะว่าห่างกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวเฉลยเลยก็ได้ฮะ <laughs> คือห่างกันเพียงแค่ ศูนย์จุดหก เอ่อ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์นะครับ ต้นทุนนะครับ แต่ว่า เนี่ยฮะ คนแรกนะครับ A เนี่ย เอ่อ ต้นทุนเพียง ศูนย์จุดสี่ นะครับ หารด้วย แปด กำไรถึง แปด ถึง ยี่สิบ เท่านะครับ แต่ว่า B เนี่ยต้นทุนอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ กำไรเพียงแค่ แปด เท่าเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรารักษาต้นทุนถัวเฉลี่ยให้ต่ำที่สุด เราจะทำให้เรามีกำไร สัดส่วนกำไรเนี่ยจะสูงกว่าคนที่มีต้นทุนห่างกับจากเราเนี่ยสูงกว่าเราเนี่ย เพียงเล็กน้อย เราได้ต้นทุนเราได้กำไรเยอะกว่า หลายเท่าตัวเลยนะครับ จากอันนี้เนี่ยสรุปว่า A เนี่ยมีต้นทุนมีกำไรมากกว่า B ถึง สิบสอง เท่านะครับ แม้ว่าต้นทุนห่างกันเพียงแค่ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรักษาต้นทุนถัวเฉลี่ยให้ต่ำที่สุดนะครับ และใช้เครื่องมือตรวจสอบเทรนด์ของหุ้นเนี่ย ว่าอยู่ต้นเทรนด์หรือไม่นะครับ ใช่ครับ อยู่ตรงนั้นฮะ มันก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย กับ เจ็ดร้อย ฮะ เนี่ยความต่างกันต่างกันลิบลับเลย ดังนั้นเนี่ย เราจะถัวเฉลี่ยหรือเราจะ ดี ซี เอ ต้องคิดให้เยอะๆนะครับว่าเราจะ ดี ซี เอ เพื่อที่จะดึงต้นทุนขึ้น หรือว่า ดี ซี เอ เพื่อที่จะดึงต้นทุนลงนะครับ มุมมองผมถ้าเกิดเราเห็น เราเห็น หุ้นที่มีต้นเทรนด์อย่างคล้ายๆกับ Enphase เนี่ยหรือจะเป็น O โอ เค ที เอ อย่างที่ผมวิเคราะห์ให้นะครับ แล้วก็ตัว Disney อย่าง Intel ที่ผมวิเคราะห์ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเปิดหุ้นดูกันนะครับ หุ้นเหล่านี้เนี่ยเป็นต้นเทรนด์ที่เป็นต้นเทรนด์ในลักษณะของต้นเทรนด์ฟื้นตัว ไม่ใช่ต้นเทรนด์ที่เป็นลักษณะเทรนด์เทคโนโลยีเทรนด์ใหม่ อันนี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยการที่จะเข้าต้นเทรนด์เนี่ยเราอาจจะซื้อในปริมาณเงินที่ เยอะพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาหุ้นขึ้นไปเยอะๆเนี่ยเราก็ควรที่จะ แบ่งเงินสดเก็บไว้เหมือนกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะ ทุกครั้งทุกเวลา ปู่วอร์เรนจะเก็บเงินสดไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะเวลาเกิดวิกฤต มันจะเกิด crash ของราคาหุ้น แล้วเราจะเข้าซื้อตอนที่ราคาหุ้นเริ่มกลับตัว อันนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรามีผลกำไรหลายเด้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมเอามาฝากนะครับ ตอนหุ้นอเมริกาหุ้นมันลงมา งบหมด นี่ไงฮะ อย่างที่คุณจีกอฟบอกไงฮะ เราเนี่ยบังเอิญเนี่ยเราโถทุกทุกเดือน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 เนี่ย อ่าซื้อให้เป็นเย็นให้พอใช่ครับ อันนี้เนี่ยสำคัญเลยฮะ คือเราซื้อได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราทุกเดือนเนี่ย สมมติว่าเรามีงบประมาณในการลงทุน หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เราอาจจะกัน ยี่สิบ บาทเอาไว้เป็นกองกองหนุนนะครับ กองหนุนตอนที่ราคาหุ้นมันตกลงมาหรือเราไปเห็น เออ เจอหุ้นตัวนี้เนี่ยกำลังกลับตัวเป็นขาขึ้น แล้วใช้ตัว ซี ดี ซี Zone ที่ผมแนะนำไปเนี่ย จับดูแล้วเห็นกำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ย ใส่เข้าไปเต็มที่เลย แต่ว่าเราต้องดูพื้นฐานด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราเห็น เห็นปุ๊บใส่ปั๊บนะครับ เราต้องวิเคราะห์เชิงลึก หรืออาจจะคอมเมนต์มาให้ผมดูช่วยดูก็ได้ฮะ อันนี้ก็พร้อมที่จะช่วยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็รันไปด้วยกันนะครับ นะฮะประมาณนี้ฮะ ก็เนี่ยฮะก็เอามาฝากกันว่าในส่วนของความมหัศจรรย์ของสัดส่วนที่นักลงทุนต้องรู้จริงๆ และสัดส่วนอันนี้มันก็จะเป็นสัดส่วนแบบเดียวกันกับตัวฟิโบนัชชีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู เอ่ออันนี้ไม่ใช่ ตอนที่วัดวัดขึ้นเวฟสามมันจะเห็นสัดส่วนของมันว่ามันมีความห่างกันแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเอ่อเริ่มต้นขึ้นไปเนี่ยเอ่อมันจะมันจะไม่ห่างมากนะครับ แต่ว่าพอราคาหุ้นขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ย ความห่างของราคาหรือว่าของสัดส่วนเนี่ยก็จะห่างมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่ทำให้เราได้กำไรหลายเด้งนะครับ ถ้าเรารักษาต้นทุนให้ต่ำให้มากที่สุดเอ่อดังนั้นเนี่ยการถัวเฉลี่ยหรือว่าการ ดี ซี เอ ไม่ควรที่จะ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆ ในลักษณะของการโฟโมนะครับ อย่างเช่นตัวหุ้น NVIDIA เนี่ย เราซื้อตอนกลางสมมติว่าซื้อกลางเทรนเนาะ แล้วเวลาขึ้นไป พอจบเดือนเราซื้ออีก นั่นหมายความว่าเราดึงต้นทุนถัวเฉลี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราจะทำให้เปอร์เซ็นต์กำไรเนี่ยลดลงเป็นเงาตามตัวเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกราฟราคาหุ้นกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเราไปดูที่ Enphase